ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิงสุนรสภา ตันหังกราทโยพุทธาทวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธโมทโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังเลสภะคุณากโร หาทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอสุงนันทลาหุลากสโปจะมหานาโมภาสุงวมโสตเก เกสันเกสโตปฏิภาคสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสินโนสิริสัมปโนโสวิโตมนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตวาทโกโสมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโล ปุณโญคุริมาโลจะอุปาลีนัทสีวลีเทราปัญจเมชาตานาลเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคมังสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมคุริมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตปัทวา อาเสสาวนิยังยันตุอนันตชินะเตหสาวสโตเมสกิเจนะสทาสมทัปปัญชเล ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมิตะเลสทาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปริโตจรามิชินะปัญชเลติ พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง อาณาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมพิยุชิตสัพพลติงโครัมปนาลวกมะขมัทัทยังขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวรังอติมัตตภูตังทาวาคิจักกวสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานกัตถมุทลังอิวคัพพินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปัชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัตหหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิภูทชยมังคระอัตคาถาโยวจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจัสุยิทังพรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลสตหิงตหิงตาธัมมททาเนนะภาวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปสากา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปนะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกะกังธรรมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุ สังขยัง ธาตุจีรังตมังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะ จะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัมเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปะนุ เนยยามะ ธัมเม อริยัปปะเวทิเต ปสันนาโหนติ สัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโต กาเลเทโว ปวัสสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานัง สมิทธังเนตุ เมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจัง รักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนา ภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนโหตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานุสงส์ แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ